2441.30ประมาณนี้นะครับ SL ก็อยู่ที่ประมาณ 45.25 นะฮะไม่เยอะนะฮะไม่เยอะไม่เยอะไม่ถึง high เนาะ เพราะว่าถ้าหลุด high ได้นะครับมันจะขึ้นไปข้างบนต่อ แท่งฝั่งสีแดงไหลลงมาแล้วนะครับตอนนี้ก็ใครที่เข้าตามที่บอกเมื่อกี้ก็ เริ่มบวกแล้วนะครับแต่มันยังไม่ถึง TP เนาะใจเย็นๆครับ ไม่ถึง TP ก็อย่าเพิ่งตัดสินอะไรทั้งนั้นครับเผื่อมันสวีปขึ้นไปข้างบนนะฮะ เหตุผลที่ให้ SL อยู่ประมาณนี้โดยที่ไม่ให้ SL อยู่เหนือ High สูงสุดหรือเสมอ High เนาะเพราะว่าเดี๋ยวถ้ามันหลุดยืนได้มันมีโอกาสขึ้นไปข้างบนครับก็เนี่ยมันมีเป้าอยู่แล้วถ้ามันหลุดขึ้นไปข้างบนได้มันจะไปข้างบนเนาะแต่ถ้าหลุดไม่ได้นะครับชุดนี้จะเก็บ สะสมของหรือว่าไล่เช็คโซนอะไรของเขาให้เรียบร้อยก่อนแต่ส่วนใหญ่แล้วนี่ปิดแถวข้างล่างนี่แหละ นะฮะ โอเค ใจเย็นๆครับเมื่อ เรามีของในมือแล้วเราก็ใจเย็นๆนะครับ เช้านี้เนาะถ้า TP นะ ถ้า TP ก็อยู่ที่เท่าไหร่เนี่ย TP 1อยู่ที่ประมาณเท่าไหร่182 TP 206 268ถือว่าไม่เยอะนะครับเนาะช่วงเช้าก็ประมาณนี้แหละวอลุ่มมันไม่ค่อยมีนะ ยินดีต้อนรับทั้ง107ท่านด้วยนะครับใครส่งของขวัญอะไรมาขอบคุณย้อนหลังนะครับเมื่อกี้ผมไม่ทันเห็นเนาะ ขอบคุณสำหรับใจส้มนะจากทุกท่านที่ส่งมาเลยเนาะ โอเค เนี่ยเดี๋ยวมันจะมีงอแงอยู่ตรงเนี้ยแถวแถวไอ43 43เนี่ยเดี๋ยวมันจะมีราคามันจะมางอแงอยู่ตรงนี้นิดนึงเนี่ยเพราะว่ามันเป็นโซนที่เขาแบบรักษาเนาะเขาจะห่วงไว้ครับหรือว่าเป็นโซนพิจารณาหรือเรียกว่าโซนต่อรองก็ได้เนาะ ขอบคุณสำหรับของขวัญนะครับทุกท่าน SL อะครับ SL อยู่ที่ประมาณ 45.25 ครับ เผื่อ spread ของที่ท่านใช้อ่ะเผื่อ spread ของท่านไปเล็กน้อยแค่นั้นก็พอครับเนาะ เมื่อวานก่อนอาจารย์ลงไลฟ์บอกว่าอย่าเพิ่งโดดร่มตอนมันแดง ใช่ฮะ <laughs> คือเราต้องดูให้ออกครับว่า คือนึกออกไหม เราเป็น retail sales เราเป็นนักเก็งกำไร เราเป็นนักเทรดอย่างเงี้ย แล้วเราไป ยืนอยู่บนสนาม ไม่ว่าจะเป็นสนามแข่งรถสนามอะไรก็ตามครับ มันมีความเสี่ยงอยู่แล้วเนาะ มันหวาดเสียวอะมีความเสี่ยงอยู่แล้วเพียงแต่ว่าถ้าเราดูออกอะครับมันไม่มีปัญหาหรอก ยินดีกับคุณติ๊กนะครับ หรือว่าทุกท่านที่มาดูผมเมื่อวานนี้ตอนเช้านะครับ เดี๋ยวใจเย็นนะฮะเช้านี้ประมาณ 5 นาทีเนาะมันจะมางอแงอยู่ที่แถวแถว43แถว 43 ปุ๊บจะมีติ๊ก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 อะไรสักนิดหนึ่งถ้าไม่ไหวนะครับ ถ้าไม่ไหวมันก็ร่วงต่อนะ แท่งนี้เหลืออีก2นาทีนะฮะ2นาทีกว่าๆโดยประมาณเนาะ2นาที50โอเค เยี่ยมแบบนี้แหละที่ต้องการเนี่ยให้มันลงไปเรื่อยๆครับ